สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่ FC ยามบ่ายค่ะ ยามบ่ายแก่ๆแล้วค่ะ แอบถ่ายลูกยามหลับค่ะ เพราะว่าเวลานี้เป็นเวลาที่ลูกๆพากันหลับหมดเลยค่ะ แต่ละคนพากันหลับ มีแต่ตุนตุนน้อยของเราที่ยังไม่หลับนะคะ คุณมีหลับ ทองมณีหลับ แล้วก็ตัวตึงทองพูนค่ะ หลับสูงกว่าใครนะคะ ไปหลับที่หิ้งพระเก่าค่ะสำหรับทองพูนเนาะ ส่วนทองมณีก็หลับอยู่บนโต๊ะนะคะ หลับอยู่บนโต๊ะ แล้วก็ให้ดูบุญช่วยของเรานะคะ นอนหลับอย่างมีความสุขนะคะ อันนี้คือนอนหลับนอกกรง เขาเดินเล่น เดินไปเดินมา มานอนอยู่ที่รับเล็บนะคะ มานอนอยู่ที่รับเล็บ ดูลีลาท่านอนของเขานะคะ เอ็นดู เอ็นดูเนาะ แม่กิ่งเห็นเขานอนมีความสุขน่าเอ็นดูก็เลยเนี่ยค่ะ ก็เลยถ่ายคลิปมาให้กับพ่อพ่อแม่ FC ได้เห็นได้ดูกัน ชีวิตน้อยๆนะคะ ชีวิตน้อยๆ นอนหลับมีความสุขก่อนที่พรุ่งนี้จะไปผ่าตัดนะคะ ก่อนที่พรุ่งนี้จะไปผ่าตัดอีกรอบหนึ่งเนาะ แม่กิ่งก็ต้องกราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจบุญทุกทุกท่านที่ได้เมตตาบุญช่วยมานะคะ ได้เมตตาชีวิตน้อยๆอีกหนึ่งชีวิตที่ให้เขาได้มีโอกาสผ่าตัดช่วงขาหลังนะคะ เพื่อที่ว่าเขาจะได้เดินดีขึ้นเนาะ ถ้าพ่อแม่ไม่ได้ช่วยเหลือมาไม่ได้ให้ต่อชีวิตให้เขาก็ไม่รู้จะเป็นยังไงเหมือนกันค่ะ แม่กิ่งก็ขอให้บุญกุศลที่ทุกท่านได้ทำมาในครั้งนี้ ขอให้พ่อแม่ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ ทำสิ่งใดก็ขอให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองค่ะ แล้วก็มีสุขภาพที่แข็งแรงทุกท่านด้วยค่ะ ที่ได้เมตตาบุญช่วยมาค่ะ ดูชีวิตน้อยๆของเขาที่เขาไม่ต้องแบบว่าเป็นแมวจรแล้วเนาะ แม่กิ่งก็ช่วยเขาได้แค่ตรงส่วนนี้ค่ะ ตรงที่เลี้ยงดูดูแลเขา ไม่ได้ให้เขาเป็นแมวจร แต่กำลังทรัพย์ที่แม่กิ่งจะพาน้องไปรักษาก็เนี่ยค่ะ ต้องพึ่งใบบุญจากพ่อพ่อแม่ FC ทุกท่านเนี่ยค่ะ แม่กิ่งก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยนะคะ ที่ได้ให้โอกาสแมวจรตัวนี้ค่ะ ให้เขาได้มีความสุขเหมือนคนอื่นเขาเนาะ ตุนตูนของเราก็มีส่งความน่ารักได้ตลอดค่ะ คนอื่นเขานอนกันตุนตูนได้แต่มานั่งมองแม่นะคะ ได้แต่มานั่งมองแม่ มองอ้อนแม่ค่ะ และส่วนอันนี้ในบ้านนะคะ ในบ้าน มาดูเด็กในบ้านที่แม่ถ่ายไว้เมื่อช่วงเช้านะคะ ในบ้านก็ยัวเยี้ยยัวเยี้ยกันเหมือนเดิมนะคะ ยัวเยี้ยยัวเยี้ยกันเหมือนเดิม แต่ละคนก็ มีความสุขแข็งแรงกันนะคะ พอตอนบ่ายตอนนี้แม่กิ่งก็ปิดไฟให้นอนกันแล้วค่ะ ตอนเช้าก็จะยั้วเยี้ยกันแบบนี้ค่ะ พอตกบ่ายๆมาก็ ถ้าแม่กิ่ง อยู่กับพวกเขาพวกเขาจะไม่นอนกันเลยนะคะ แม่ต้องปิดไฟและแม่ต้องมาอยู่ที่ห้องทำงานค่ะพวกเขาถึงจะยอมนอนกัน อันนี้เดินขยอกขยแยกตอนที่อยู่ในบ้านนะคะบุญช่วย แล้วเดี๋ยวยังไงวันนี้มีเด็กหลังบ้านให้ดูด้วยนะคะ มีเด็กหลังบ้านให้ดูด้วยเดี๋ยวไปดูความน่ารักของเด็กๆหลังบ้านกันต่อนะคะแล้วก็ มี เนี่ยค่ะทองมั่นของเรา สาวน้อยทองมั่นนะคะ เด็กหลังบ้านของเราก็มีความน่ารักให้ดูให้เห็นตลอดเช่นกันนะคะ เปิดฉากมาก็เนี่ยค่ะนำโชค ของเรา นอนอยู่บนหลังกรงนะคะส่วน ทองสุกกระชองก็ตามอ้อนแม่เนี่ยค่ะตามอ้อนแม่ พอเห็นแม่เดินไปไหนก็จะเดินตามเลยนะคะ จะกระโดดขึ้นลงมาเหรอลูกฮะ แม่เอาช่วยลงไหม กระโดดลงไหวไหมเราอ่ะตัวกระปุกลุกเลยนะคะนำโชคอันนี้ทองกวาวนะคะ อันนี้แม่เดินมาโซนสวนหย่อมก็พากันเดินตามนะคะทั้งพี่ทั้งน้อง ทั้งทองกวาวแล้วก็ทองสุก ได้ยินเสียงเขาร้องอ้อนแม่เรียกแม่ไหมคะ ส่วนกลุ่มนี้ก็จะเป็น แม่ลูกเขาค่ะ5แม่ลูกอยู่ชั้นบนส่วนชั้นนี้ก็จะเป็นแม่กำไลทองนะคะ โน่นข้างบนก็จะเป็นแม่เขาแม่ลูกเขาแม่ลูเซีย ลาเต้แล้วก็หลุยแล้วก็ลักกี้แล้วก็ลิซ่านะคะ กลุ่ม5แม่ลูกเขา กำไลทองพอเห็นแม่มาก็ลงมานะคะกำไลทอง ทองสุก เดี๋ยวไปมุมโน้นมุมนี้นะคะจะเห็นทองสุกอะอยู่หลายมุมเพราะเขาคอยวิ่งตามแม่กิ่งนะคะทองสุกเนี่ย เขาคอยวิ่งตามแม่กิ่งก็เลยจะเห็นเขาบ่อยๆเนาะ เนี่ยแล้วก็ตามอ้อนแม่อยู่แบบนี้ค่ะ เดี๋ยวแม่อุ้มนะลูกนะเดี๋ยวแม่อุ้มทองสุกนะลูกนะดำน้อยของแม่เนี่ย รักรักรักแม่รักหนูลูก เด็กหลังบ้านก็รักมากมายเช่นกันนะคะ ทองกวาว มีการสะกิดกันมีการสะกิดกันใครสะกิดน่ะฮะ ลาเต้นะคะลาเต้สะกิดพี่ทองกวาวอันนี้ทองเอกนะคะ ทองเอกหนุ่มตัวตึงของหลังบ้านอีกคนนึงนะคะแต่น้องก็น่ารักมากๆเช่นกันอ้อนแม่มากเหมือนกันคนนี้ พี่ทิวครับ พี่ทิวของเรานะคะ ชายใหญ่ของหลังบ้านนะคะ ชายใหญ่ พี่ทิวน้องก็เป็นแมวที่น่ารักมากๆเช่นกันอีกคนนึงนะคะ สำหรับพี่ทองทิวเนาะ เดินอ้อนแม่ตลอดเลยนะคะ ทุกจุดที่แม่จะเดินไปนางจะวิ่งตามแม่ไปก่อน นำโชคมาอยู่ตรงหลังโอ่งแล้วนะคะ แล้วก็ลงมาเคี้ยขาอ้อนตามแม่ ลูกๆแต่ละคนเขาจะชอบอ้อนแม่กิ่งเนี่ยค่ะ ก็เนาะ พวกเขาก็มีแต่แม่นะคะ พวกเขาก็มีแต่แม่ก็อย่างนี้แหละ เห็นแม่ไม่ได้เลยนะคะ ช่วงบ่ายๆแม่กิ่งก็จะพยายามบ่ายๆที่แก่ๆแล้วเนี่ยจะพยายามไม่ค่อยเข้าบ้านนะคะ ถ้าเข้าบ้านเนี่ยก็จะมานัวเนียนัวเนียนอนอยู่ตรงไหนก็จะลุกมาหาแม่เนี่ยค่ะ แต่อันนี้เป็นแม่กิ่งถ่ายไว้ตั้งแต่ช่วงเช้านะคะ เป็นถ่ายไว้ช่วงเช้าเนาะ โอ้ คนสวยนี่ยังไม่เลิกอ้อนแม่อีกเหรอลูก ฮะ ยังไม่เลิกตามอ้อนแม่อีก โอ้รัก แม่รักหนูนะลูกนะ แม่รักทองสุกกับทองกวาว รักที่สุดเลย ทั้งพี่ทั้งน้อง ทั้งพี่ทั้งน้อง แมวเปิดก็น่ารักนะคะ บ้านเราจะมีแมวเปิด2ตัวนะคะ แมวเปิด2ตัว ทองกวาวกับทองสร้อยนะคะ เซตนี้เป็นเซตแมวแรกๆของแม่กิ่งเลยนะคะ รักมากมายเลยกลุ่มนี้ เป็นรุ่นแรกๆที่แม่กิ่งเริ่มเลี้ยงนะคะ ตอนแรกก็กะว่าเนี่ยค่ะ
ที่บ้านเยอะ
โชคดี
จำได้เหรอคะว่า
จำได้ จำได้
เยอะมากอ่ะ
โชคดี โชคดีหันหน้ามาหน่อยลูก หันหน้ามาหน่อย เร็วๆ
รู้ว่าถ่ายรูป
รู้ว่าถ่ายคลิปอะลูก จะอยากถ่าย รู้ว่าถ่ายคลิปอะอยากมาใกล้ใช่ไหม ฮะ โอ้ ดูชะเง้อมองใหญ่เลย ปกติเขาไม่เคยเข้ามาใช่ไหม
เข้าอยู่
อ๋อ แต่เขาเข้ามาแค่ประมาณนี้ใช่ไหม
แต่ไม่ค่อยกล้า
นั่งมองอะลูก นั่งมอง นั่งมอง ชะเง้อมองใหญ่เลย ท้องแก่แล้วนะลูกตัวแค่เนี้ยท้องแก่แล้ว
พอกลัว คนกลัวว่าแอ๊ะทำอะไรอ่ะมันจะวิ่งปุ๊บเลย
เออจะกลัวไงแต่วันนี้อยากเข้ามา
กลัว
ทำความรู้จักใช่ไหม เออรู้มาเข้ามาทำความรู้จักใช่ไหมลูก หนูชื่อโชคดีนะลูกนะหนูให้โชคกับแม่ที่ให้ข้าวหนูกินนะรู้ไหม ฮะ แมวท้องนะคะแมวท้อง ดูดูดู <laughs> ดูทำ <laughs> โอ
มองอะไร
้ย
มองอะไร
น่าเอ็นดู หรืออาจจะมาบอกแม่ว่าแม่หนูหิวข้าวแล้วนะอย่างนี้หรือเปล่า <laughs> อยากจะบอกว่าแม่หนูหิวข้าวแล้วนะเย็นแล้วใช่ไหมลูก
เพิ่งกินไป เพิ่งกินไป
เพิ่งกินไปใช่ไหม อ๋ออยากมารู้จัก อาจจะบอกว่านี่บ้านหนูนะหนูขอมาอาศัยอยู่ด้วยนะ เดินค่อยๆเดินมาใกล้ละ เดินมาใกล้ละเดินมาใกล้ละ ไหนไหนอย่ามาใกล้อยากถูไถเหรอลูก ฮะจับได้ไหม แม่จับได้ไหม เดินมาจะถึงขาพี่ละ ไม่กลัวเหรอลูกไม่กลัว สงสัยจะได้กินนะคะได้กิน มาถูไถ อ๋อจับขาละมาถูไถมาถูไถมาดม มาดมมาดมมาดม แม่มีกลิ่นน้องแมวเหรอลูกฮะ อ๋อหนูเลยอยากมาดมใช่ไหม ปกติเขาเคยเข้าใกล้คนอย่างนี้ไหม
เข้าอยู่ค่ะเข้าเฉพาะคนที่แต่ถ้าแรกๆอะเขาจะไม่เข้า
อ๋อ ที่มีกลิ่นแมว ที่มีกลิ่นแมวใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืม
แต่อย่างมาที่เนี่ยตอนแรกเขาก็จะกลัวๆอยู่
อืม
แต่พอเห็นบ่อยๆเขาก็จะ ชินแล้ว